นะโอเคถ้างั้นเอ่อสคริปต์ไปตัวของ โปสเตอร์เลย จริงๆแล้วมีวิดีโอของการทดสอบเชื้อนะคะ นะคะ เป็นแผ่นแรกเลย หรือจะให้ดูเชื้อก่อนก็ได้ขอเวลานิดเดียวค่ะเพื่อจะได้ดูว่า ทางงานวิจัยนั้นร่วมมือทำกันจริง ตั้งเป็นฮับได้จริงและทราบความต้องการหรือความเดือดร้อนนะคะซึ่งมันเป็น pain point นะคะของเกษตรกร อันนี้เป็นวิดีทัศน์เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำงานด้านจุลชีววิทยาในการเลี้ยงเชื้อไตรโคเดอร์มาการเลี้ยงนั้นไม่ได้เลี้ยงสุ่มสี่สุ่มห้านะคะเพราะ ต้องเริ่มตั้งแต่เรื่องของการเก็บตัวอย่างดินเพื่อที่จะหาตัวเชื้อที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นงานในห้องแลบค่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นก็มีการทดสอบในโรงเรือนนะคะโรงปลูกพืชทดลองเพื่อหาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดแล้วก็มีคุณสมบัติอย่างอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบหลังจากนั้นก็ทดสอบในแปลงปลูกนะคะขอแผ่นสุดท้ายเลยค่ะจะได้ไม่รบกวนเวลามากนะ เป็นตัวโปสเตอร์ค่ะ อันนี้ตอบคำถามของทางอาจารย์ฉัตรกมล นะคะ ภาพที่เห็นนี้จริงๆแล้วได้จากงานวิจัยตั้งแต่ครั้งได้ทุนจากวชนะคะท่านที่ปรึกษาสุนันทาคงลูกต่อว่าเรามีทุนอันหนึ่งที่ทำในเรื่องของห้าสองสัปดาห์หรือนวัตกรรมการจัดการความรู้เป็น เค เอ็ม ค่ะการจัดการความรู้ทางด้านไม้ผล เอาองค์ความรู้ที่มีอยู่เอาประสบการณ์ที่มีอยู่ เอาความเสี่ยงและผลสำเร็จ ไม่ว่าจะจากเกษตรกรก็ดี จากรายงานวิจัยก็ดีจากรายงานจากต่างประเทศก็ดีและองค์ความรู้ทั้งในเชิงของทางด้าน Basic Science และ Applied Science มารวบรวมเรียบเรียง และเขียนให้ง่าย เพื่อที่อย่างน้อย เป็นคู่มือให้เกษตรกรนั้นรู้ว่าภายในหนึ่งปี สองสัปดาห์คือหนึ่งปีนะคะ เกษตรกรนั้นควรทำอะไรเมื่อไหร่และอย่างไร ภาพนี้เป็นทุเรียน นะคะที่จะทำเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เริ่มเผยแพร่นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนี้เนี่ยมีลักษณะของภาพประกอบเยอะ นะคะ บอกช่วงต่างๆบอกสิ่งที่ควรทำบอกสิ่งที่ไม่ควรทำและมีคำแนะนำกว้างๆในเรื่องการใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์อย่างถูกต้อง นะคะมีการพยากรณ์การระบาดของโรคและแมลงประกอบกันนะคะแต่นี้ต้องยอมรับนิดนึงนะคะว่า การที่จะออกแผนภาพแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยบางทีต้องใช้เวลา และต้องเหมาะสมกับบางพื้นที่ มันไม่ได้ใช้ one for all นะคะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งจะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะคะ ในภาพอันนี้ถ้าขยายนะคะ ลองขยายนิดนึงค่ะปั๊บช่วยขยายเพื่อให้เห็น คิว อาร์ code ในแต่ละภาพนะคะในแต่ละช่วงจะมี คิว อาร์ code อยู่ แล้วถ้าเดี๋ยวถ้าใครลองสแกนดูนะคะ คิว อาร์ code เหล่านั้นเป็นวิดีโอคลิปแบบสั้น เพื่ออธิบายรายละเอียดของภาพ ภาพนั้นอธิบายได้ไม่มากอะค่ะนะคะแต่ว่าเวลาที่เรา ใช้สแกน คิว อาร์ code เราจะทราบอะไรทั้งหมด ขออนุญาตนำเรียนแล้วก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่างานอันนี้เป็นผลงานวิจัยที่ได้ทุนสนับสนุนจากวช นะอาจารย์พีรศักดิ์ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย เพราะอาจารย์ทำและรับผิดชอบในเรื่องของมะยงชิดและมะม่วง นะคะเป็น คิว อาร์ code ไหมคะ นะคะ อย่างไรก็ตามมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะในภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นนั้น โอกาสที่องค์ความรู้จะเคลื่อนบ้าง หรือต้องปรับให้เหมาะสมบ้าง ปรับให้เหมาะสมกับในสภาพของแปลงปลูกที่ถูกต้องหรือในแต่ละ location นะคะจะเกิดตลอดเวลานะคะ ตรงนี้ใช้เวลา แปด ปีค่ะ กว่าจะออกมาเป็นแผนภาพนี้ในแต่ละภาพ ส่งมอบรายงานนี้ให้กับวชไปเมื่อประมาณสัก สี่ ปี ห้า ปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเรื่องต้นน้ำค่ะอาจารย์ นะคะ ปลายน้ำมีการพาดพิงเยอะนะคะ ไม่ขออาจจะขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องของ บี วาย ทู หรือตัวของแคดเมียม แต่ขออนุญาตนำเสนอนิดเดียวนะคะ นั่นก็หมายความว่า ตัวของทุเรียนหนึ่งหนึ่งผลเนี่ย กว่ามันจะออกมาเป็นผลได้นะคะ มันผ่าน process ตั้งแต่เรื่องของต้นน้ำ เกษตรกรนั้นมีส่วนค่อนข้างมาก ใส่อะไรเมื่อไหร่อย่างไร นะคะนั่นคือปัญหาหนึ่ง เกษตรกรนั้น ไม่รู้จักดิน ไม่รู้จักน้ำ ไม่รู้จักฟ้าอากาศ เห็นเมื่อเกิดแล้ว เพราะงั้นในลักษณะของการพยากรณ์การเกิดของศัตรูพืช เป็นหัวใจอันหนึ่งสำหรับต้นน้ำ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองในเรื่องของวิกฤตจริงๆ ในลักษณะของภาวะวิกฤตของสภาพอากาศ ต้นน้ำได้รับผลกระทบมากที่สุด ทุเรียนปัจจุบันนะคะใครที่เป็นทุเรียน lover เรากินหมอนทองไม่ใช่หมอนทองนะคะ สีก็ซีด เนื้อเป็นไก่ฉีกนะคะขณะเดียวกันหนึ่งพูไม่ไม่ใช่หนึ่งลูกนะหนึ่งพูเองมีเนื้อสามแบบนะ มีทั้งแข็ง ทั้งที่เป็นครีมมี่ แล้วก็มีทั้งสีขาว ขาวอมเหลือง และเผลอๆขาวอมน้ำตาล อันนี้คุณภาพต้นน้ำที่ทำให้เราร่วงค่ะ องค์ก็ต้องหันกลับมาแล้วว่าต้นน้ำนั้น องค์กรที่เกี่ยวข้องอยู่ นักวิจัยที่เกี่ยวข้องอยู่จะเริ่มมองไหม ว่ารายได้แสนกว่าล้าน พื้นที่ปลูกณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนไร่ กระจายทั่วประเทศไทยแล้วแล้วถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องไปพูดเลยว่าจีนจะกีดกันเราอย่างไร ไม่ต้องไปพูดเลยว่าจะวิเคราะห์กันอย่างไรในเรื่องของ บี วาย ทู ขณะเดียวกันไม่ต้องพูดเลยว่าประเทศคู่แข่ง ตั้งแต่เวียดนามอินโด มาเล ลาวภายใต้การลงทุนของจีนจะอยู่ที่ไหนแล้วเราแข่งกับเขาได้ไหมนะคะขณะเดียวกันลองมาดูนะคะว่า พี่กรหลายท่านนั้นได้พูดถึงในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่าง ที่มันเป็น pain point ก็ดี เป็นลักษณะของความเสี่ยงก็ดี เป็นลักษณะของความไม่กลมเกลียวก็ดี อาจจะกระทบกระเทือนหน่วยงานนะคะแต่ขออนุญาตพูดว่าประเทศไทยนั้นมันมีอะไรที่แปลก หน่วยงานทำหน้าที่เป็น regulator ค่ะ ออกนั่นออกนี่ออกนู่นสารพัดออก เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรออกกฎระเบียบสารพัดเลยมีการกำหนดมกชบ้างอะไรต่ออะไรบ้างให้ทำ จี เอ พี บ้างซึ่ง จี เอ พี นั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จี เอ็ม พี ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องในท่อนกลางน้ำแต่ถามว่า ใครทำ และทำกี่คน ทุกสวนนั้นต้องทำ จี เอ พี เพราะประเทศปลายทางต้องการถูกไหมคะ แต่ถามว่า องค์กรหรือหน่วยงานที่จะทำหน้าที่เป็น provider มีไหมคะ หนึ่งล้านสามแสนไร่ แล้วถ้าต้องการ จี เอ พี ทั้งหมด เราก็เกิดกรณีที่บอกว่า จี เอ พี สวมสิทธิ์นะคะเพราะเราไม่เป็น provider เราไม่ได้เป็น supporter ถ้าเทียบกับมาเลมาเลมีมาดีค่ะ ในออสเตรเลียอาจจะเป็นคู่แข่งของไม้ผลเมืองร้อนในอนาคต เขามี หน่วยงานซึ่งเป็นกระทรวงเกษตรและใช้คำว่า the primary industry เขา regulator จริง แต่เขาเป็น provider และ supporter ต้องลองดูนะคะว่าเรายังไม่ได้พูดถึงอีกหลายเรื่องในเรื่องของการตลาด การตลาดนั้นส่วนใหญ่ประเทศของผู้ที่สามารถส่งออกสินค้าเกษตรได้ เขามีลักษณะของ international trading firm ประเทศไทยมีไหมคะ ก็ให้คุณสัญชัยก้มหน้าก้มตาไปสู้กับจีน ก้มหน้าก้มตาไปสู้กับ จี เอ พี ก้มหน้าก้มตาไปทำ จี เอ็ม พี แล้วก็มานั่งพูดถึงเรื่องของปัญหา บี วาย ทู แต่ถามว่าเราอยู่ตรงไหน ในลักษณะที่การส่งเสริมการส่งออกก็ดี กรมการค้าภายในก็ดี เราคงต้องรวมกันแล้วล่ะค่ะนะว่า ไอ เอฟ ไอ ที เอฟ International Trading Firm ประเทศไทยมีไหม ปล่อยให้ผู้ส่งออก ปล่อยให้ผู้ค้าดิ้นรนเองแม้กระทั่งทางคุณนนุก็คงเจอปัญหานี้เช่นเดียวกัน เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของโลจิสติกนะคะอาจารย์ เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ Thailand Branding เอาแค่พืชตระกูลส้มก่อนก็แล้วกันค่ะ อิสราเอลส่งส้มออกนอกประเทศ โดย firm อันเดียวกันและ branding อันเดียวกันนะคะที่ชื่อว่าจัฟฟา และเป็นการรับรองตัวเองเลยนะคะเพราะเขามี provider และ supporter ให้ว่าสินค้าที่ออกจาก อิสราเอลภายใต้ยี่ห้อจัฟฟา การันตีคุณภาพโดยประเทศ ของเรามีไหมฮะ Thailand Branding ไม่มีเลย ก็แล้วแต่ฮะคุณสัญชัยก็ตั้งสติกเกอร์อันหนึ่งนะคะพอไปถึงคุณไพบูลย์ก็สติกเกอร์อีกอันหนึ่งนะคะส้มโอไทยสมัยก่อนนะคะใช้ลักษณะของการเขียนหรือพิมพ์โดยตัวภาษาจีนว่านครชัยศรีนั่นก็เป็น Thailand Branding ค่ะแต่ปัจจุบันเรายังคงใช้แบบนั้นหรือเปล่า เรามีเทคโนโลยีของเรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับ เราทำหรือเปล่า เกษตรกรมีความรับรู้ตรงนี้มากไหม นะคะหรือบริษัทที่ส่งออกนะคะต้องไปประจนกับในเรื่องของโลจิสติกจะส่งออกแต่ละตู้ หาตู้คอนเทนเนอร์ก็ลำบากลำบาก ลายต่างๆของการส่งออกแทบไม่มีเลย เหล่านี้เป็นปัญหาที่ทำให้ ร่วงแน่นอน ในขณะที่คู่แข่งเราเอาไทยแลนด์เอาทุเรียนหมอนทองไทยเป็น benchmark นะคะขออนุญาตนะคะว่า ในความคิดของท่านผู้ร่วมเสวนาวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ อยากให้ช่วยกันพูดค่ะ อยากให้ช่วยกันคิดว่า ทุเรียนไทยจะอยู่ตรงไหนในโลกค่ะนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ ครับท่านอาจารย์มนตรีครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์มนตรีมีข้อเสนอแนะครับ
ครับก็ สรุปเลยผมว่าคิดว่าไม่รุ่ง แต่ลงแต่ก็ไม่ร่วงนะ นะครับเพราะว่าทุเรียนมันเป็นอะไรที่โชคดีเพราะมันรุ่งมามากแล้วมันรุ่งจนสุดๆจนแบบนะแต่ว่าไม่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 รุ่งเท่าเดิมแล้วครับยังไงก็ลงนะครับแต่ว่าไม่ร่วงแต่ว่าก็มีเงื่อนไขเหมือนกันว่า เราจะต้องทำหลายอย่างนะครับนะฮะ ก็ผมผมเสริมนี่ก็ก็ว่าเรื่องกรณีของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะก็พื้นฐานเลยอย่างที่ท่านทราบปลูกไม้ผลเนี่ย นะครับ จำเป็นต้องมีแหล่งน้ำนะครับอันที่สองก็คือเรื่อง การปลูกถ้าเป็นพืชสวนใหม่เนี่ย ระบบ ยกรอลูกฟูกที่สำคัญ แล้วก็ระบบระบายน้ำในสวนนะครับส่วนระบบบางทีควบคุมยากคือเราต้องสร้างเครือข่ายหรือในอบตอบจอะไรด้วยกันภาพใหญ่นะครับว่าเราจะระบายน้ำที่ไหนอันนี้ก็ต้องใช้เวลาแต่จำเป็นต้องทำนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องของ ฝนฟ้านะครับ หรืออาจจะต้องมีเรื่องของ พืชแซมบ้างอะไรต่างๆที่จะช่วยทำให้สวนเราไม่ร้อนเกินไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโอเคผมเข้ามาประเด็นของไอ้ บี วาย ทู เนี่ย ผมคิดว่าฟังดูแล้วก็ ก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องทำก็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 คงเดินหน้ากันไป แต่สิ่งหนึ่งอาจจะเป็นระยะยาวหน่อยผมคิดว่าไอ้ตัว บี วาย ทู มันถูกสร้างขึ้นมา เราก็สามารถที่จะ ให้มันจางลงไปได้ ก็ต้องคุยกับทางโดยเฉพาะผู้บริโภครายใหญ่จีนเนี่ยเพราะจริงเราต้องให้เขาเห็นว่าจริงๆสีของเปลือกเนี่ยมันไม่ได้มีผลโดยตรงกับคุณภาพ นะครับเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆทำให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วสีของเปลือกในธรรมชาติเนี่ยมันหลากหลายได้ นะครับแต่คุณภาพไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น จริงๆเราต้องตัดเพราะว่าเป็นต้นทุนนะจริงๆเราเป็นต้นทุนนะครับ เอายกตัวอย่างเช่นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยผลไม้เนี่ยเราจะใช้สารเคลือบเยอะมากเลย เพราะจริงๆมันมีข้อดีเพราะป้องกันการคายน้ำการเหี่ยวการนู่นการนี่แต่มันก็มีข้อด้อยข้อที่เออเพราะเพราะเทคโนโลยีอื่นมันดีขึ้นมาเพราะทุกวันนี้เนี่ยในระดับโลกเนี่ยเขาก็พยายามที่จะใช้สารเคลือบผิวเนี่ยผลไม้น้อยลง นะเพราะเราก็ต้องเดินหน้าไปสู่ลักษณะที่เป็นมินิมอลทำอะไรในสิ่งที่จำเป็นนะครับอันนี้ก็ผมก็ฝากไว้ทีนี้กรณีเร่งด่วนเนี่ยผมคิดว่าจะฝากไว้จากฟังวิทยากรหลายๆท่าน มีมี สองประเด็นหลักๆที่เร่งด่วนคือหนึ่งว่าการจัดอบรมการทำความเข้าใจอย่างที่ท่านจักรโมลหลายท่านพูดแต่ละระดับเนี่ยให้เข้าใจตรงกันว่าเรามีมาตรฐานเบื้องต้นที่โอเคทั้งในเรื่องของการปฏิบัติและในเรื่องของ mindset หรือความแนวคิดนะครับทั้งผู้ปลูก ผู้พ่อค้าขายอะไรที่เกี่ยวข้องต่างๆระดับกลางน้ำปลายน้ำหรือแม้แต่ที่อาจารย์ อาจารย์อภัยวันพูดถึง ร้านขายยาเกษตรกรให้ขายยาเกษตรเนี่ย เราจะต้องมีระบบกลไกยังไงนะครับอันนี้ก็คือจะต้องเป็นอะไรที่เร่งด่วนนะครับแล้วเดินหน้าต่อไปในแนวทางที่หารือว่าแนวทางที่ไหนที่ดีนะครับอีกประเด็นหนึ่งคือผมคิดว่า ท่านนงนุชพูดถึง synergy เป็นเรื่องสำคัญมาก synergy ที่ทันเหตุการณ์แล้วก็ ท่านสนใจพูดถึง synergy ที่ เป็นของจริงนะ นะครับเพราะภาคปฏิบัติกับภาคควบคุมมันจะต้องมาเจอกันจริงๆผมอยากจะเห็น เรื่องของวันเขาเรียกว่า ทุเรียนเดย์ก็ได้ นะครับแต่อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นสองวันลักษณะที่แตกต่างคือวันแรกเนี่ยระดมคนที่เกี่ยวข้องแต่ละภาคลักษณะของผู้ที่ทำจริงแล้วก็จำนวนเยอะหน่อย ก็พูดให้ฟังมาแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยสรุปไป ถัดนั้นก็นำข้อมูลตรงนั้นไปให้กับผู้บริหารผู้เกี่ยวข้องมีตัวแทนจากผู้ชำนาญจริงไปเสนอไป discuss กันอีกสักวันหนึ่งแต่ว่าโอเคไปไม่ต้องเป็นกลุ่มใหญ่แต่คนที่ เกี่ยวข้องกันจริงๆ นะครับที่เขามีอำนาจมีตัดใจจะได้รู้ปัญหาจริง เพราะเพราะว่าเรารู้ว่าระดับผู้บริหารเขาไม่